สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำห้องแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าตุ๊กตาเนี่ยต้องเอามาเองนะ เออ ไม่ดิ มันมีให้อยู่แล้ว เออ พูดผิดมันมีให้อยู่แล้ว กดไปที่ตรงเนี้ย เออ หนูวงให้เลย แล้วก็กดไปที่ชั้นสามค่ะ ชั้นสามของลิฟต์ นี่เลยมันจะเป็นห้องแบบมีของให้อยู่แล้ว แล้วก็มีกล่องให้นะคะ แล้วก็กดตรง หนูก็กดตรงเออเนี้ยเออ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็หนูก็กดไปที่ชั้นสองอ่ะควรจะเอาชั้นหนึ่งชั้นสองก็ได้นะ ของมันอยู่ในนี้หมดแล้ว แต่หนูเอาไปใส่ที่บ้านไม่หมด หนูก็เลย ยังคงเก็บไว้ในนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ เดี๋ยวมาเล่นละครให้ดูตอน ตอนไหนก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน